สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคีมปอกสายไฟอเนกประสงค์ครับผม ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับ ก็ใช้ในการปอกสายไฟแล้วก็สามารถนะครับตัดลวดนะครับบีบจับได้นะครับ อ่าเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมสายไฟขนาดใหญ่ไปละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่ามาดูการตัดนะครับ ตรงส่วนตรงกลางนะครับ จะมีคีมตัดสายไฟอยู่ เราออกแรงสักนิดนึงนะครับ เพื่อตัดให้ขาดเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยแป๊บเดียวนะครับ สายไฟเส้นใหญ่ก็ ขาดออกมาทันทีเลยนะตรงกลางนะครับตรงนี้เป็นฟังก์ชันในการตัด นะครับคีมอเนกประสงค์นะครับอ่ะเรามาดูสายไฟเส้นเล็กๆกัน นะครับในนี้ยิ่งตัดง่ายได้มากเลยนะครับลองมาดูนะครับกึ๊บเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่านอกจากนี้นะครับเมื่อเราตัดเสร็จเราสามารถแบ่งแยกสายได้นะครับ โดยจะมีคมตรงช่องนะครับ ตรงรูตรงนั้นนะครับ สามารถ เสียบเข้าไปแล้วก็แยกสายออกมาได้นะครับอ่านอกจากนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันในการปอกสายไฟอีก นะครับ จะมีช่องมีขนาดของตามขนาดของสายที่เราต้องการได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยนะครับ อ่านะครับดูสินะครับมีมีขนาดให้เลือกนะครับ ตามขนาดของสายไฟนะครับของเราเลยนะครับ ทีนี้ตัว คีมคีบข้างบนนะครับ จะเป็นคีมจับนะครับ สามารถจับแล้วก็นะครับดัดนะครับสายไฟนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตรงมุมเห็นไหมครับ ตรงคมตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ในการปอกสายไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเห็นไหมนะครับ ปอกฉนวนหุ้มนะครับ ซึ่งตรงนี้จะคมมากเลยนะครับ ดูสิเดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะครับ ความคมของมันนะสุดยอดจริงนะครับ เรียกว่าคมคมกริบเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดต่อเลยนะครับ ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกสายไฟนะครับ ตัวนี้ขอตัด ดัดให้ตรงก่อนอ่ามาดูขนาดของสายนะครับ ถ้าได้ขนาดแล้วก็ ปอกเลยอ่าเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ความสามารถเยอะจริงๆนะครับ อ่า บีบจับนะครับ ให้ตรงให้ไม่คดเคี้ยวไม่งอนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกให้ เยอะๆเลยนะครับ แล้วจะมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันนะครับ การ ตีเกลียวนะครับของสายไฟนะครับ ตัวนี้สามารถตีเกลียวนะครับสายไฟได้ทั้งสี่เส้นพร้อมกันนะครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะทำให้ดูสองเส้นก่อนนะครับเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ เราเสียบลงไปในรูตรงนั้นช่องตรงนั้นนะครับ แล้วก็สามารถดัดนะครับตีเกลียวของสายไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ อ่าให้สวยงามนะครับโอ้ความสามารถสุดยอดจริงๆ เยี่ยมมากครับผม อ่าตรงนี้นะครับก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นรูเป็นช่องสำหรับตัดลวดครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดตัวสายไฟขนาดใหญ่ดูนะครับ อ่า นำตัวสายไฟนะครับ เสียบเข้าไปในช่องแล้วก็บีบครับ อ่าหลังจากนั้นมันก็จะขาดนะครับ ตัวนี้เป็นช่องสำหรับตัดลวดนะครับ อ่าตัดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ อ่ามีที่ล็อกให้เรียบร้อยตรงกลางนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ